น้อง ปืนผา เห็นยังไง นี่ ใส่ลูกเหล็กแล้ว เห็นไหมนะ เดี๋ยวนี้มาคาบได้เนี่ย เห็นไหม คาบ นี่คือกิ๊บหนีบผ้า ดึงให้เบิ่งเด้อ นี่ เอามาเกาะไว้เนี่ย เกาะน็อต เห็นบ่ เกาะอยู่แล้วนี่ แล้วยิงก็กดนี่ไปเลย เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปเบิ่งเด้อ ยิงกระป๋องพุ้นเด้อพุ้นน่ะ เห็นบ่ ถือกระป๋องดังปังเลย ตะเกีย นี่แหละ แม่น ลืมผูกเชือกไว้เด้อเนี่ย เดี๋ยวหาย แม่บ้านสิจ่ม โอเค แค่นี้แหละ